เมื่อวันที่ 20 มิถุนายนที่ผ่านมา นายสนธยาคุณปลื้ม นายกเมืองพัทยาได้เปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการ การศึกษาความเหมาะสม ออกแบบและการศึกษาผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อม การพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะในเมืองพัทยาในรูปแบบรถไฟฟ้า ซึ่งหลังจากให้มีเวทีรับฟังความคิดเห็นจากกลุ่มข้าราชการ สื่อมวลชน และกลุ่มบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้องไปแล้ว2ครั้ง ว่าการดำเนินงานหลังจากนี้คือการจัดเวทีรับฟังความคิดเห็นจากประชาชนในพื้นที่ ที่จะได้รับทั้งผลกระทบและได้ประโยชน์จากโครงการดังกล่าวให้ครบทั้ง 5 ครั้ง เพื่อให้สามารถสะท้อนความคิดเห็นของประชาชนในพื้นที่ต่างๆ เกี่ยวกับความต้องการที่แท้จริง โดยเฉพาะแนวเส้นทางการเดินรถ รวมทั้งการพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะอื่นๆ ควบคู่กันไป เช่น รถบริการ และระบบสาธารณูปโภคต่างๆนายสนธยากล่าวว่า โครงการรถไฟฟ้าและระบบขนส่งมวลชนขนาดใหญ่ หรือระบบขนส่งมวลชนรวมของเมืองพัทยา จะต้องมีการรับฟังความคิดเห็นเป็นวงกว้างและเฉพาะกลุ่ม ซึ่งต่อจากนี้จะมีการเปิดรับฟังความคิดเห็นอีก 3 กลุ่มย่อย โดยจะเน้นในเรื่องของแนวเส้นทางรถไฟฟ้าและกลุ่มระบบขนส่งมวลชนที่เกี่ยวข้อง รวมถึงรถบริการหรือที่เรียกว่าฟีเดอร์ซึ่งเป็นกลุ่มที่จะได้รับบริการรับคนเข้าออกจากสถานี โดยการรับฟังความคิดเห็นด้านระบบสาธารณูปโภคจะมีขึ้นอีก 3 ครั้ง จะมีกลุ่มประชาชนทุกภาคส่วนเข้าร่วม และที่ประชุมจะนำผลการรับฟังความคิดเห็นมาประมวลเป็นข้อเสนอแนะ ก่อนจัดทำเป็นข้อสรุปในเรื่องของรูปแบบ และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เพื่อเป็นทางเลือกว่าหากดำเนินการแล้วจะเกิดประโยชน์คุ้มค่าต่อการเป็นเมืองหลัก หรือศูนย์กลางด้านการท่องเที่ยวตามแผนการพัฒนาพื้นที่ระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกหรือ EEC ได้มากน้อยเพียงใด นายสนธยายังเปิดเผยอีกว่าการรับฟังความคิดเห็นของประชาชน และผู้มีส่วนได้เสียในโครงการศึกษาความเหมาะสม ออกแบบและการศึกษาผลกระทบทางด้านสิ่งแวดล้อมการพัฒนาระบบขนส่งสาธารณะในเมืองพัทยาในรูปแบบรถไฟฟ้า จะดำเนินการไปจนถึงเดือนกันยายนนี้ โดยคาดว่าจะได้ข้อสรุปที่ชัดเจนและตรงกับความต้องการของประชาชนได้อย่างแท้จริง อย่างไรก็ดีต้องขอขอบคุณประชาชนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่มีส่วนร่วมในการแสดงความคิดเห็น ซึ่งจะทำให้การศึกษาโครงการได้ผลออกมาดีที่สุด และตอบโจทย์ความต้องการของประชาชนได้มากที่สุด นายกเมืองพัทยากล่าว ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งติดตามเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีๆทาง UpFuture ในคลิปต่อๆไป ขอบพระคุณมากครับ